มันไม่ได้ นี่คือกะเพราหมูกรอบที่กินแล้วเมื่อหัวใจสลาย ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ แต่ทุกคนรู้ไหม มันเป็นกะเพราหมูกรอบที่เขาเอาหมูสามชั้นน่ะ หั่นเป็นชิ้นๆคลุกกับแป้ง แล้วก็เอาลงไปทอด กะเพราหมูกรอบต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่กะเพราหมูกรอบ ที่ถูกต้องสำหรับเมื่อเมื่อไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนเมื่อไหม แต่สำหรับเมื่อว่านี่คือครั้งแรกแล้วคงเป็นครั้งเดียวแน่ๆเมื่อเมื่อ หมูกรอบอ่ะ หมูกรอบน่ะ หนังมันต้องกรอบสิ พอทำแบบเนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่านอกจากแป้งอะ ตัวหมูอะไม่มีรสชาติแล้วก็ไม่กรอบเลย ช่วยด้วย มีเพื่อนๆคนไหนที่เคยเจอกระเพราหมูกรอบสูตรพิเศษแบบเมื่อบ้าง คอมเมนต์มานะ บ๊ายบาย